สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับเจนที่ปรึกษาการขาย MG ค่ะ และ
น้องโรที่ปรึกษาการขาย MG ค่ะ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่ MG เค
ค่ะ เค
พี Auto คลองหลวงค่ะ เราวันนี้เรามาดูรถรุ่นอะไรคะพี่เจน
ZS รุ่น X ค่ะ
เป็นตัวท็อปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วรุ่นนี้มีข้อดีอะไรบ้างคะ
ข้อดีก็คือได้ความล้ำสมัยและทันสมัยค่ะ ทรงสปอร์ตแล้วก็สวยงามที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แพงไม่เกินแปดแสนด้วยซ้ำ
อืมราคาดีมากเลยนะคะ
ค่ะแต่ว่า ออปชันนี่ของเขาให้มาครบเลยทีเดียว
มีออปชันอะไรบ้างคะพี่เจน
ให้หน้าจอมาทั้ง สิบ นิ้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือหน้าปัดนะคะ ให้แบบดิจิตอลมาเลยทีเดียวค่ะ
สามารถสัมผัสทัชสกรีนได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยนะ ตัวนี้ให้แอร์แบ็กมาทั้ง หก ลูกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสลูป
ที่เปิดปิดที่เขาฮิตกันอยู่ใช่ไหมคะพี่เจน
ใช่ค่ะ ก็ตัวนี้คือลูกค้าได้ครบกันเลยทีเดียวค่ะ
แล้วมีระบบ iSmart ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ iSmart ของเรานะคะ จะสั่งการด้วยเสียงนะคะ หรือว่าตัวนี้จะมีข้อมูลให้กับลูกค้า
อืมสะดวกสบายมากเลยนะคะ
ใช่ ตัวนี้มันจะมีในเรื่องของรับสายวางสายโทรศัพท์ไหมคะน้องรถ
อืมมีค่ะ สามารถกดรับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยได้เลย สะดวกสบายมากค่ะ
อืม
เวลาขับรถขับลาคุยโทรศัพท์ได้สะดวกเลยค่ะพี่เจน
อืม ให้กล้องรอบคันมาด้วยหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะ มีกล้องรอบคันทำให้
อ๋อ
ผู้ขับขี่น่ะเห็นภาพทั้งรอบคันเลยค่ะ
แบบสามมิติกันเลยทีเดียวนะคะอ๋อใช่
ใช่เห็นภาพชัดไปเลยค่ะแล้วเรื่องของเบาะหลังนะคะพี่เจน
เบาะหลังนะคะ แถวสองนะคะ ลูกค้านะคะ สามารถพับได้ หกสิบสี่สิบ ค่ะ ไม่ว่าจะขนของหรือว่าขนสัมภาระไปเที่ยวอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะขนได้แล้วก็พับได้เต็มที่แล้วก็กว้างมากด้วยค่ะ
อื้อหือดีจังเลยนะคะ
ใช
แล้วสีเบาะเนี่ยเป็นสีสวยได้ไหมคะพี่เจน
่ สีสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ทรงสปอร์ตนะคะ จะเป็นสี two-tone ค่ะดำและก็น้ำตาลค่ะ แล้วไม่พอนะน้องรถยังให้แบบว่าตัว cruise control มาด้วยในคือในเรื่องของการล็อกความเร็ว ระหว่างที่ลูกค้าขับขี่หรือว่าเดินทางไกลนะคะ ลูกค้าสามารถตั้งล็อกความเร็วได้เพื่อความผ่อนคลายในการขับรถในระยะทางไกลด้วยค่ะ
อืมสะดวกมากเลยค่ะพี่เจน
ใช่สะดวกมากแล้วก็ราคาคือคุ้มมากจริงๆค่ะน้องรถ
รุ่นนี้ต้องซื้อแล้วนะคะ
ใช่ คือในเรื่องของออปชันช่วงล่างนะคะ
<laughs>
หรือว่าเรื่องในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยของเขาให้มาครบเลย
แล้วถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อได้ทางไหนคะพี่เจน
ทางลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้เลยนะคะ จะมีพี่ๆที่ปรึกษาการขายนะคะ คอยให้คำแนะนำแล้วก็ให้รายละเอียดให้กับลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ก็เอาไว้พบกันใหม่รุ่นต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ